เกลียวกราเหลือเกินตายโอ้ ให้ทุกๆวันพระเป็นคำหรือมาคำหรือเขาเรียกกันว่าวันธรรมสวนา แกจะมักจะมาก้มกราบดวงวิญญาณวิญญาณของพ่อให้มาเกิดไหม ระยะเวลาที่ห้าปีพ่อกล่าวไม่เคยปรากฏให้รู้กันเลย ดีๆชัวร์ๆมาเกิดนะครับล่วงกลาขาดสงครามครับเออ มาเกิดไหมนะครับ ผมยอต้องซึ่งเคยเป็นข้าเขาเตาเลียงก็ล่วงกลา อยากจะดูหน้าล่วงกลาเหลือเกินกับเออ มาเกินไหมนะครับจะล่วงกลามาเกินไหมตัวเดียวแล้วก็ไม่หลกตอนสักไป เนี่ย หมูกันยังไว้ตองเรา มาเกินไม่จะขัดตัวเลี้ยวพอมาลูกตอนชักควาย มึงอย่าลืมว่าคนแก่ยังกันเกิดคนแก่ตายแล้วไม่เกิดไอ้แก่ปล่องปล่อง กูใช้จำตีไอ้ตอง แกหยัดผมไข่เอามันกากเปล่าเลยอย่างหมูก็ไม่หยุด แต่ว่าโทษไม่ได้ไปน้องไอ้ตองหมูมาจากปอมมัน ปอมเป็นผู้ใหญ่บ้านชื่อผู้ใหญ่หลด แต่หมูไม่เลื่อนไม่ลดเร็วเลยประเทศไทยนี้ เขียนจดหมายต้องไปหาน้ำปื้อ ว่าพ่อมาจ้ามาจะมาประชุมได้พอผมเป็นไข้ไม่เท่าบ่อยวะ ไข้วันเว้นวันฮะมันเป็นว่านพอไอ้จ้อง จุดเดียวแต่นายอำเภอที่เปรตหรือไม่เปรตมาจากไหนรถ โปรดหรือไม่โปรดไม่ใช่เปรตหรือไม่เปรต เดี๋ยวไอ้กายติดโลกจริงคนกันโม ไอ้จ้องก็บายิ่งต่างปลาแล้วก็อยู่ในวัด ก็เกี้ยนจดหมายตรงไงยิ่งว่าถ้าปีติ๊กเลยจะมากองว่ะ ก็ให้น้องโตลุงว่ะ ถ้าน้องไม่โตลุงปีจะไปที่เตือง เดี๋ยวจะกัดตอนน้อย ทำกับไม่โตน้อยนะต้องกุดมึง กูว่าถ้ากูไปถ้ากูทึกหรือกูไปข้อก็ให้น้องตกลง ถ้าน้องไม่ตกลงกูจะบัดซี่โคตรเห็นเขียนมันใบที่เตือง จะกระโถมน้อยไม่ใช่กระโถน เนี่ย เออจึงว่าไอ้จ้อง นี่พอดีตัวยิ่งนู้นหลาต้องกันมาต่อไปต้องว่าก้อนอื่นน้องอย่าข้อตรวจว่า หวังว่าปีต้องคงจะไม่กลัวตีน้องเป็นคนเกียร์ต่ำ เกียร์ง่ายตรงกันมั้ง เกียร์จ้องอะ ตีปีก็รู้ถ้าน้องมาจ้องรู้ทั้งรู้หนังและรู้ยืนวะ เดี๋ยวนี้น้องไม่รู้หนัง ดูรู้เดียวแล้วกลัวนิ้ววะ น้องยินดีจะจ้องรู้ใต้นี้ให้กับปีแต่ปีน้องว่าว่าปีคงจะไม่ทำให้รู้น้องแหก รู้แหกไม่ใช่รู้แหกพูดบื้มเรือ เราโมได้ปัญญาแต่มึงตายเปลนะ ไปเช้าโรงแรมนอนเจ้าของโรงแรมเปิดปัดลมให้ว่ารุงดับไม่เป็นมวนป้าป่วยเราเลี้ยวอยู่ว่างเหงาเหลือ ไอ้จ้องอะย่อแต่กูจะย่อ เลยตายห้องกูวามย่อ ก็แล่งแล้วโรมโมโมโมไปขึ้นโรงเรียนไอ้เปรตครูชายแต่ไอ้ตอบเลขคณิตในใจ ครูถ้าว่าหมาสามตัวบวกกับแมวสองได้เท่าไหร่ไอ้แกว่าได้ศูนย์ หมาสามตัวบวกกับแมวสองต้องได้ห้าเลย ต้องได้ศูนย์เลยเจ้าทุก อีได้ศูนย์เพื่ออีได้ศูนย์เพื่อแมวเพื่อนมากก็ตกใจเหรียญศูนย์นะ กันนี้มากลาเพื่อนแมวตกใจเหรียญศูนย์ลาเลยไม่ได้ศูนย์เลยจง โอ้เออ ปัญญาไอ้หนุ่ยหนุ่ย ตาควายแล้วหนุ่ย ก็เล่นแล้วโรโมโบโบโบไอ้เปรตไปเลยนั่งใจตกใจรถไฟเลยเอาแก่ตาย เออขามันนี่จนกูฮะ กูนั่งจูบยาบอกดีจังแต่โอ๊ตพวกกูเรียกแกถึงกูเนี่ย กูว่าเล่นจะจ้ารถไฟจนออกมา คนยกขึ้นเด่นกันปาน เด็กวิกลักกูติดลุงแก้วอย่าออกไป รถไฟน่ะนั่งกูว่ากูไม่เชื่อปรุงออกนอกกู กูไปกินนั่นกูกูไปกินก๋วยเตี๋ยวนั้นเป็ดนำก๋วยเตี๋ยวมาเต้นดูบนดุนรถมาด้าว่ากูพอจ้าเพื่อนกูมันรับปอดปอดกูอยากแม่มึงกันนั้น กูยิงแตงทั้งลาดเลย แล้วกูข้าไปทีวีกล่าว แต่ว่าก่อนกูรับไปทีวีก่อนกูข้าไปเลยนั่งลาวกูแต่ว่าจะเป็นรถไฟหมกต่างเลยเดี๋ยว วิกไม่ปังไม่เลย คราวนี้กูข้าไปเลยคนนั่งกันนี้ครับเดี๋ยวแจ้งกันช่วงบัตรที่ถอยอะไรกรุง กูขึ้นไปห้ามตกชาบกันเดียว เขาว่าขึ้นไปชี้ชอเขาอืม นั่นเลยก็เรียกว่าคนโมแบบนั้น โมเป็นเขาไหนคน อันแรกเราโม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  แม่มึงหรอกแม่โมแล้ว ปักตำปลาขับชากเบื่อ ร้อยได้พอต้องได้โตมาตวงทำกินไม่เป็นนะลูกเจ๊เจ้าแตง มือต้มไปตู้ไป เขามาคอยแล้วเขาเจี้ยงอะไปนะเออ ไปไม่รอที่ไอ้แค่ปลองปลอง แค่แค่ตรงนั้นแค่กี่ตายนะ ถ้าก้าวไปเจอตำลาดทำได้แล้วแก ถ้าบอกก้าวในร้านก็ตั้งอะ เอาอะไรบ้างคะเนี่ยเด็กเริ่มโตตาม ก่อนเดินเอาน้ำแข็งเปล่าสองจอก นะ อย่าเรียกว่า น้ำแข็งเปล่าสองจอก ก็อย่างที่ว่ามึงลุยไปกรุงเทพ ไปตึ้งขึ้นมารถไฟสั่งโอเลี้ยง ผมมองระเบียงว่าโอเลี้ยงสั่งได้โอเลี้ยงสั่งได้ไอ้แกว่าโอเลี้ยงมัดแซะ แกแก ยกมือขึ้นจีจี้มิวผมนุ่งผ้ามาจี้แก้ว คนเดียว พอจะโกรธยกมือขึ้นหน้านิ้วว่าว่าอีหัก ผมระเบียงว่าอีกาคนป้ามาเหล่าก้าวแก้ว กินกับตัวดองน้ำกู ต่อมาจับเรื่องส่วงดวงวิญญาณ เอ้ยเอ้ยกองแทนพอ ลามาจะเจอสรวิญญาณที่กองทางพอ ลูกจะก็กลับมา คอยมาไป โอกาสนั้นลูกข้าจะสามารถนั้น และลงไปยังดูแลผู้ทุชน มารอก็การวิญญาณพอ มีใครนอกที่จะได้ ให้เหตุผล จึงปลอมแปลงร่างให้ยังล้น ให้เป็นคนจารา ข้ามาใจ ดำรองลำคำสด สลัดสี ทำรองลำให้คำสดสลัดสีถึงเจดีย์คู่คม ตะกว้านอมตะวัน มาอ้อนวอนวิญญาณสารพุทธัน เปดูใบกองปลากำมาริล มานบแล้วเจ้านี่ก็มาตาม อย่างเหยียดยามหลบลู่และดูมิล ท่านพึมพำรำว่าข้าได้ยิน ทางซึ่งวิญญาณพ่อ แกมาขอรัน ลุง มาร้องไห้บนหาอะไรกันเหรอลุง ลุงมาวิ่งวอนวิญญาณก็ล่วงกลาจะล้าน ล่วงกล้าของพ่อของข้าน่ะสิ ทำไมที่ลุงไม่ได้บอกเล่าเก้าสิบกันได้บ้างเหรอลุง ก็ตัวด้วยล่ะเนอะ คิดว่าสงสารคนแก่โอแล้วกันนะล่ะนะลุงบิดไปแล้วล่ะเนอะ แล้วลุงอยากได้อะไรเหรอลุง ลุงนี่อยากได้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ ไปบนบ้านสร้างกล่าวจบๆมาไม่เลวลุงก็เอามาไม่ได้ จึงมาวิงวอนวิญญาณก็ล่วงกลาผู้กลาน ให้ไปนำมาลุงที่เตอพยอชาย อยากได้อะไรเหรอลุง ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ล่ะเนอะโห่ ลุงนี่โห่อย่างบัดซบ คนแก่มะพร้าวเท่ามะละกอแก่เพราะเกินนานแต่ยังโง่ ลุงโง่อย่างไรหรือล้านชาย ของอื่นไม่ยักจะขอ ดังนี้ขอดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ ได้เกิดมาสักร้อยกันพันชาติ ก็ไม่มีใครจะนำพามาให้ลุงได้หรอก พาความโง่ของลุงกลับไปนอนในสบายสบาย พาความโง่ไปทิ้งแม่ข้องไป ให้มันไล่ลงตะเล่ตะเล่ไปปุ้ยให้รถไป มันทำไมแรงปุ้ยให้รถปลือมังกัน แป้งเลยว่าแต่พอกูถูกตอกกับป้ายันลงตกอกเลยบ้าบ้า แรงเลยพอเราไม่ดีพอเราจัวพอเราโม อย่างดีว่าพอมึงเลย คนรักแม่เคยเลยเอ้ยไม่รู้พ่อว่าไม่ช่วยตาเนี่ย ต่างเปล่ารถได้หลังคาแกว่าหลังคารถได้ตาง ก็ยังดีว่าแม่มึงเลยยืมเชื้อได้ตัวจะไปก้านต่อก้อน ที่ไปก้อนต่อวันก้านเอาไปก้านต่อก้อน <laughs> เรื่อยใจแม่จ้อง พอลงจากรถแล้วนี่คุยกับเบียร์รู้จักอะไรเด็กรถเนี่ย ล้านว่าลุงนี่โอหรือแน่นอนที่สุด จริงลุงรับว่าลุงนี่โอ แต่ล้านยังโอกว่าลุงเข้าใจไหมฮะลุง ลุงรู้ได้ยังไงว่าข้านี่โอกว่าลุงเล่า ล้านว่าลุงนี่โออยากได้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ ที่มนุษย์โลกเราเห็นอยู่ทุกวันทุกคืนแต่เอามาไม่ได้นั่นลุงไม่เที่ยง แต่ที่ล้านมานั่งร้องไห้วิญญาณของลุงกลามาเกินไม่ดับ สิบห้าปีลุงกลาไม่เคยปรากฏให้ลุงเห็นเลย แล้วเจ้ายังมานั่งร้องไห้บนหน้ากันอยู่เช่นนี้ จะไม่โอไปกว่าลุงหรือ พ่อยังไงอะพ่อใครใครก็รัก แม่ใครใครก็เคารพ อยากให้ไปอยู่ใกล้ลูก แต่ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ เช้าไปเย็นกลับเอามาไม่ได้ ล่าเนอ ลุงมาครั้งนี้ต้องการให้ล่าเนี่ยสำนึกได้ว่า คนเราจะต้องพลัดพรากจากข้องรักข้องชอบใจทั้งสิ้น โลกนี้เราไปในความไม่แน่นอน เราหรือท่านจะต้องเกิด จะต้องแก่จะต้องเจ็บและในที่สุดเราก็จะต้องตาย ลุงมาวันนี้นี่ ต้องการให้รักสำนึกได้ว่า ความประมาทเป็นบ่อเกิดของการหายนะ ล่ะเนอ ถ้าล้านต้องการจะเป็นใหญ่แล้วล้านเองนั่นแหละทำตัวเป็นพอขึ้นมา เจริญรอยตามผัวของล้าน ไปเป็นทหารกิจกูชาได้กลับคืนมาเป็นอิสระ ตั้งตัวเป็นใหญ่ขึ้นมาอาจจะเหนือกว่าโลกราการสงครามก็ได้ คุณลุงครับ กระผมเป็นคนต่ำต้อย เป็นคนที่ไร้การศึกษา จะเป็นใหญ่เป็นโตไม่ได้หรอกลุงล่าเนอะไม่มีใครจะทำนายวิถีชีวิตให้ถูกต้องให้ถูกต้องนอกจากตัวของลาดเองถ้าลาดมีความพยายามแล้ว ความสำเร็จจะตามมาแน่นอนคำว่าพระมหากษัตริย์นี่คือนักรบ คือคนธรรมดาเดินดินกินข้าวแต่ว่ามีความสามารถหรือไม่เท่านั้น เอาละลุง ก็ผมจะขอทำตัวเป็นหลวงกล้าเดี๋ยวนี้ จะได้ตอบแทนประเทศชาติและบิดาของข้าด้วย ถ้าตาเจนนั้น ลุงจะก็อวยพรให้เจ้าจงประสบแต่ความสำเร็จ และอย่าประมาทอย่าลืมว่ากษัตริย์คือคนตายแล้ว และตายถูกลมหายใจเข้าออกกษัตริย์คือคนกล้าหาญ คนกลัวจะไม่สำเร็จคือคนเอาจริงเอาจัง คือคนรู้จักเสียสละ คือคนที่ไม่เห็นแก่ตัว คือคนที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาเหล่านี้เป็นหลักประกันของกษัตริย์ทั้งนั้น ถ้าล้านมีความพยายามแล้วความสำเร็จจะติดตามมาแน่นอนขอให้ล้านจงประสบแต่ความสำเร็จ ขอให้ล้านจงโชคดี อิสรภาพเสรีภาพต้องกลับสู่อ้อมใจคนไทยทุกคนลุงลาก่อนนะล้าน โท ลุง ลุงลาก่อนนะหลาน แล้วลุงหายไปต่อหน้าต่อตาเลยโอ้ยขนลุก ลุงลาก่อนนะหลาน แล้วลุงหายไปต่อหน้าต่อตาเลยไอ้ขนลุกไอ้ขนลุก แล้วอุบาทอะไรปีน อุบมือมือกูตีเปรียกันนะครับ อย่าไปซื้อไปแล้วไอ้แก้วคนการุน กูเปล่าเนี่ยจงกับไม่เรียกเรื่องมือมือวันหนึ่งจักกำมือกูดันพุ่งรัว กี่รัวอะไรนะ เดี๋ยวนะ อาจจะเป็นวิญญาณพวกเราก็ได้ครับ อาจจะเป็นวิญญาณก็ได้กับไม่รู้แกมาเลยมาเอาลูกตอนนะมาเถอะ ก็อย่าเรียกอย่างเดียวว่าลูกตนจักไป ใช่ไหมไอ้แกลายแกปลองปลองไอ้อู้จางตอง ไอ้กลักแป้นเติบ เดี๋ยวกรากสลายตรงเป็นแป้นเดิมไม่รู้กรากเรื่องของ กรากกระเทศ ว้า กรากนี่ก็กรากกระเทศ ตุก อันจิ้วอันนี้จิ้วเมืองนนท์ อ้วอ้วดักฟองนมจิ้วไอ้ตอง ตองครับ พวกเราเตรียมตัวเดินทางจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เพื่อสืบหาท่านอาจารย์ผู้ที่มีคุณวุฒิเกี่ยวกับเรื่องวิชาตำราวิชัยสงคราม เราจะขอเรียนต่อในวิชาเหล่านี้ไม่ใช่ประโยชน์อิสรภาพเสรีภาพ ต้องกลับร่วมใจพี่น้องชาวไทยทุกท่าน แผ่นดินรูปขวัญ ข้าจะรักษาไว้ เพราะมันเป็นมรดกตกทอดมาจากปู่ย่าตายาย ข้าจะยอมตายเพื่ออิสรภาพเสรีภาพของชาวไทยทุกคน กับ หลอยตุกยากหลอยตุกยศ ผมจะข้อตาไว้เพื่อชาติอิสรภาพและเสรีภาพ ชีวิตผมจะสละเพื่อชาติเสรีครับครับ ของกูตุกยัดตุกยัดตุกตับที่ย้อยลงไปกูจะลาเพื่อคาลี เพื่อเสรีไม่ใช่เพื่อคาลีเออนะ แรกเอาเชี่ยกับพี่น้องเลยทุกที่กูช่วยตาต่างปลาล้นใจหลังคาบาลังคาล้นใจตาไอ้คนรักแม่คอยเลยไม่รู้พ่อเมีย แล้วจุนบายต้องกับพี่น้อง แล้วแม่คนกันให้มือแปรแม่ต้องพี่เนี่ย แข่งส้มปลาจอนกับปลาราย เพื่อไม่รอด ก็ยังถือว่าบ้านสู้ข้าวกับเหนียงน้ำเลย เชียนปลากับจอบ ไอ้ต้องเอาย่อแต่ครัวย่อ ผมเลือที่ไหนปีนี้วะ มาได้กวางคำคนจะรัก เป็นเฝ้า ตอนนี้ไรเปรียบได้แต่เมื่อดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่งหลวงเออ ถ้าว่าเราไม่รู้จักสวรรค์เกสรดอกไม้มันจะร่วงลงสู่ดิน ไม่วันก็วันนึงเลยลูกเออ ลูกสาวของแม่จะได้กลายเป็นใหญ่แก่ที่ไม่มีใครเลี้ยวเล่เลยลูกถ้าพระเจ้าไม่รู้จักสวรรค์ตัว วันนี้นับเขาให้พอเร็วลูก เขาหอเหรอคะ ลูกดับเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้กับข้าวมีอะไรกี่อย่างเหรอลูก มี ไม่กี่อย่างหรอกค่ะ มีน้ำพริกค่ะมีปลาทูค่ะแล้วก็มีไก่ทอดจ้ะ พอแล้วแล้วลูกเออน้ำพริกปลาทูไก่ทอดก็พอแล้วแล้วลูก ไอ้แม่ไปได้แล้วต้นไม้แม่ครับเลยอยู่บ้านพยายามรักษาความเป็นเจ้าไว้ลูกนะเป็นเจ้าคราวเดียวลูกเออ จงปฏิบัติตนอย่างให้อนุชนที่ยังเล็กดูเป็นตัวอย่างไม่ได้เลยลูก เราเป็นกุลสตรีผู้ยิ่งคือดอกไม้ ประดับความงามของโลกโลกคือแจกันที่ปักดอกไม้ลูกเออ ค่ะ และแม่ตอกจากตาทำ แร่ระเดอไปทำลาน และแม่ตอกจากตาทำไปทำไรต้องป ลูกนอน แม่ลูกนาความคอย แม่เป็นห่วงตัวแค่นี้กว่าแม่จะมา ถ้าได้เจอความโจ ต้นรับคำ ถ้าบางมีและสีสุขมีทุกสิ่งจะมีที่ให้ลูกสาว ไรของแม่ความนำ ฟังแม่เตือนหุ่นเราจะอย่าตั้ง ในทางผิดบาปจะติดตามตัว แต่ในลาดอย่านาใจจนแค้น มันชั่วแท้คนจะใครใครหัว พวกผู้ชายสามารถกับควายต่อรัว เอลเจ้าเจ้าไม่เล่นข้าวหมูแดง การหนุ่มงมไงพอส้มพอสวย